สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ คลิปที่2ของวันนี้นะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าให้ดู EP นะคะ EP ตอนนี้เป็น EP ที่ 1,200 กว่า แล้วก็ดู number แบบนี้นะคะ EP ของเราทุกอย่างมีชัดเจนนะคะ แล้วก็กติกาเราก็ชัดเจนเหมือนเดิม เราโอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำบัญชีไว้ อีกอย่างเก็บปลายทางจะมีปัญหามากมาย เช่น บางครั้งสินค้าไปถึงท่านไม่รับ หรือท่านไม่อยู่บ้านก็จะปัญหาของตีกลับวรดาต้องติดตามของอีกเพราะวรดาคนเดียวก็เลยตัดปัญหา คือเราขายตรงปกชัดเจนอยู่แล้ว เราก็เลยไม่เก็บปลายทางนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบท่านอีกนะคะ หลังจากที่วรดาไปทำบุญนะคะ ไปเยี่ยมหลวงลุงท่านพระครูประกาศพุทธภาค ซึ่งเป็นพระพี่ชายอยู่ที่วัดธรรมจักรเนาะก็ไปร่วมทำบุญหรือว่าช่วยเวียกช่วยงานที่ในวัดท่านนั่นแหละค่ะเพิ่งกลับมา1 อาทิตย์นะคะ วรดาก็ได้จัดของให้ลูกค้าของวรดาทุกคนครบชัดเจนนะคะ หรือหากท่านใดสงสัยอะไรทักทายทักไลน์มาหากันได้นะคะ วันนี้วรดาก็ได้ผ้าซิ่น4ตะกอมาใหม่คลิปนี้นะคะ จะรวม4ตะกอ1คูณ2เมตรและ4ตะกอ1คูณ4เมตรรวม together ไปด้วยกันนะคะ โอเค เราจะยกให้ท่านเลยนะคะ ถ้าท่านอยากได้ผ้าซิ่นก็รับ ถ้าท่านอยากได้ผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะ ก็มีขาย อันนี้วรดายังขายราคาเดิมอยู่600 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สีส้มแสดสวยงามมากในคลิปที่วรดาลงไปแล้วก็มีนะคะ ขอให้ท่านติดตาม ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ โอเค วันนี้เราจะยกนะคะ ผ้า ซิ่นนะคะ1คูณ2เมตรก่อนนะคะ ผ้าสี่ตะกอเนื้อหนาเนื้อแน่น ปกติผ้ารุ่นนี้ขายผืนละ900แต่วันนี้วรดามาขายราคานะคะ ราคาพิเศษของวรดาแล้วนะคะ700 บาทหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ เนื้อหนาแน่นปึ๊กเลยนะคะ ดูลายดูเชิง ดูสีผ้าเนื้อผ้าลายสวยงามท่านดูดีๆ ดูลายของเขานะคะ ดูลายดูเชิงของเขานะคะ เราชัดเจนนะคะ เราชัดเจน เราให้ท่านเพียงผืนละ700 บาท ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย number 1กว้าง1เมตร ยาว2เมตร แต่เป็น2เมตรกว่าอยู่แล้ว เพราะสินค้าของเราเป็นสินค้าทอในไทยนะคะ ไม่ใช่สินค้าของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เป็นของในไทยของเราแน่นอนนะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอ ย้อมด้วยผ้าคามน้ำคามแท้ๆของสกลนครนะคะ number 1 700 บาทนะคะ เรายกชัดเจนให้เลยนะคะ700 บาทนะคะ ผ้าสวยเนื้อดีเนื้อแน่นนะคะ เรามาอีกนะคะผืนนี้ อันนี้วรดาจะเรียนท่านเลยเป็น2ตะกอนะคะ2ตะกอเนื้อจะเรียบนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะสวย2ตะกอก็งามดูเชิงดูลายของเขานะคะ2ตะกออันนี้วรดาก็ยกให้ท่านนะคะ number 2สินค้าทุกอย่างสวยทุกผืน สินค้าทุกอย่างงามแท้แน่นอนแบ่งปันท่าน number 2 700 บาทเหมือนกัน ท่านใดสนใจทักทายเข้ามา ท่านใดอยากได้สินค้างามๆก็โอเคนะคะ สินค้า2ตะกอเนื้อเรียบปืม25เนื้อละเอียดอ่อนมาก สามกษัตริย์ทีโทนท่านดูลายดูเชิงเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูลายดูเชิงสวยค่ะ ผ้า2ตะกอเนื้อเรียบนะคะ เราจัดโปรให้ท่านช่วงนี้700 บาทจากผืนละ999นะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number 3 number 3นี้วรดาจะยก2ตะกอต่อกันให้ท่านนะคะ2ตะกอเหมือนกัน อันนี้ดูนะคะเพิ่งมาวรดายังไม่โพงเลยนะคะ เห็นไหมคะหากท่านใดรับวรดาก็จะโพงให้ อันนี้เป็นลาย ขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ เป็นลำตัวนะคะ ท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ ลายนางเอกมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลำตัวนะคะ เป็นลำตัวนะคะ เป็นลายลำตัวของท่านสวยงามมาก ตัดเสื้อคลุมตัดผ้าซิ่นตัดอะไรได้สวยงามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะพิเศษ พิเศษ700 บาทเท่านั้น ราคาแบ่งปันสุดๆแล้วนะคะวรดาขายของเอาพออยู่ได้นะคะ เอาพออยู่ได้นะคะ เราขายของเอาพออยู่ได้ ทุกอย่างเราจะช่วยกันได้ คือเราไม่ต้องฟันราคา เราเอาพออยู่ได้นะคะ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ แม่กี่ทอก็จะได้ขายของเร็วๆ เราก็จะได้ขายเร็วๆเหมือนกันเห็นไหมคะ สวยค่ะ700 บาทนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ700 บาทเท่านั้นนะคะ number 4นะคะ มาอีกนะคะนี่สวย ลายนี้งามนะคะ4ตะกอนะคะ แต่ตัวนี้เป็นฟิล์ม25เนื้อ นี่ค่ะดูสิคะ เนื้องามมากนะคะ เนื้อเส้นเล็กเล็กๆนะคะ นิ่มมากนะคะ นิ่มๆเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าฟิล์ม25เป็นเนื้อเส้นเล็กค่ะฟิล์ม25เส้นเล็ก เนื้อดีแน่นนะคะ เส้นเล็กแต่ก็แน่นมากนะคะ เราก็แบ่งปันท่านเพียง700 บาทท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ แบ่งปันไปเลย แบ่งปันไปเลยนะคะ700 บาทสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปก ตรงปกแน่นอนท่านไม่ต้องกังวลว่าเราขายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์นะคะ ดูสีผ้านะคะ สวยค่ะ สีผ้าเห็นไหมคะ สวยงาม เป็นผ้าสไลด์3ทีโทนแบบนี้ท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ มาอีก number 5อันนี้จะเป็นสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอท่านดูเชิงดูลายดูเนื้อของเขาเลยงาม อันนี้นะคะเห็นไหมคะ สวยค่ะ แบบนี้เนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อดี แต่อันนี้เส้นจะหนากว่าที่ยกไปนะคะ แต่สี่ตะกอเหมือนกัน number 5เราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ number 5 700 บาทเหมือนกัน ท่านใดอยากได้เนื้อหนาขึ้นก็ตัวนี้เส้นใหญ่เส้นฟูผ้านุ่มนะคะ ผ้านุ่มๆ number 5 700 บาทเท่านั้นท่านดูใกล้ๆนะคะวรดาจะโชว์ให้ท่าน3สไลด์ทีโทนนะคะ เป็นลายลงนะคะตัวนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เชิงของเขานะคะ เชิงอันนี้เป็นด้านล่างจะมาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมสวยค่ะของเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ให้ท่านนะคะเพียง700 บาทนะคะ number 5 number 5นะคะ สวยแท้แน่นอน ผ้าทุกผืนของเรากับผ้าซิ่นทุกผืนมีแท้แน่นอนสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เพิ่งได้มาเห็นไหมคะยังไม่โพงเลย อันนี้ลายดอกอินทนิลเป็นผ้าชุดนะคะ ปกติผ้าชุดตัวนี้ขาย 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาท ช่วงนี้วรดายังจัดโปรช่วงใกล้ปีใหม่ 1,300 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ผ้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายผ้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ผ้ากว้าง1 เมตร ยาว4 เมตรคำว่า4 เมตร ผ้าลาย2 เมตร ผ้าสี2 เมตรนะคะ นี่เรียกว่าเป็นผ้าชุดนะคะ เห็นไหมคะ ผ้าชุดค่ะ อันนี้4พื้น2 เมตรนะคะ สีลาย2 เมตรนะคะ แต่รวมกันนี้เป็น4 เมตร แต่4 เมตรกว่าอยู่แล้ว เพราะแม่กี่ทอท่านก็จะแถมให้อยู่แล้วนะคะ ดูสีผ้าเชิง3สไลด์ทีโทน ดูลายดอกอินทนิลสวยงามมาก ผ้าชุดนะคะ 1,300 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ ซื้อไว้ฝากไว้ต้อนคุณแม่ช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เลยนะคะ ก็มาอีกนะคะ 4ตะกอเหมือนกัน3สไลด์ทีโทนนะคะ อันนี้ผ้าชุดนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ 1,300 บาทสินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย อันนี้คือ number 7กว้าง1 เมตร ยาว4 เมตร สี2 เมตร ลาย2 เมตร เช่นกัน เราจัดโปรให้ท่านแล้วนะคะ 1,300 บาท ผ้าเนื้อดีมีน้ำหนัก ผ้าเส้นเล็กฟืม25นะคะ จะโชว์ลายให้ท่านดูนะคะ ดูลายของเขาเลยนะคะ3สไลด์ทีโทนสวยค่ะ ดูสีผ้าสวยงามมากเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้มาอีก อันนี้ก็สีตะกอเป็นผ้าชุดลายต้นสนงามมากนะคะนี่ค่ะ ลายต้นสนนะคะ สวยงาม ดูสีดูเชิงเราก็ให้ท่านเหมือนกัน 1,300 บาท หากท่านใดสนใจรีบทักทายมานะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างพร้อมขายให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ เราไม่ได้โกหก เราขายด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์สินค้าของเราทุกชิ้นมีขายพร้อมส่งนะคะ กติกาก็เช่นเคย โอนเงินก่อนเท่านั้นเราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ ดูลายผ้า ดูผืนผ้าสีสวย สีคม สีเข้มนะคะ สวยแน่นอน 1,300 บาทท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ โอเค1คูณ2เมตรผืนเดียว1คูณ4เมตรผ้าชุดนะคะ ผ่านไปแล้ว วันนี้เรามีพิเศษให้ท่านอีกคือผ้าสีนะคะ ผ้าสีล้วนนะคะ ผ้าสีล้วนสีตะกอเนื้อดีเนื้อนิ่มนะคะ มีอยู่2ชิ้น ชิ้นละ2เม็ดราคาของเขาตัวนี้เม็ดละ350รวมนี้700นะคะ แต่วรดาขายให้ท่านหน้าจีไลท์เลย600บาทตกเม็ดละ300บาทท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ผ้าตัวนี้มี2ผืน อันนี้ผืนที่1 2เม็ด อันนี้ผืนที่2นะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้ ผ้าสวยทุกผืนผ้าละเอียดอ่อน อันนี้ที่ผ้าละเอียดวรดาการันตีได้คือเอาออกมาจากผ้าชุด เพราะว่าคุณแม่ท่านอยากได้ลาย นี้ ลายนี้ลายนี้ประมาณนี้วรดาตัดให้ เพราะบางคนคุณแม่มาท่านไม่มีเงินพอที่จะซื้อผ้าชุดวรดาก็ตัดแบ่งปันขายให้ หากท่านใดอยากได้ผ้าสีก็นี้นะคะ600 บาทตกเม็ดละ300 บาท รับรองท่านไม่ผิดหวังผ้าสวยการันตีได้เลยนะคะ โอเคไหม อันนี้พื้นที่1นะคะ โอเค เราจะมีอยู่2ผืน 2ผืน2ชิ้น ชิ้นละ2เม็ดนะคะ600 บาทนะคะ เราพิเศษให้ท่านนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ทุกคนเข้ามาซื้อทุกคนเข้ามาดูสินค้าวรดาก็ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายทุกอย่างเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน ทุกอย่างเราขายพออยู่ได้ เราไม่ได้ขายเกินคนกินบ้างครั้งแทบจะไม่ได้กำไรแต่เราก็อยากขายแบ่งปันให้ท่านนะคะ ทุกอย่างเราแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปเราจะได้ขายสินค้าเร็วๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทั่วโลกเลยนะคะ ขอบพระคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ